ทำไมต้องลอยกระทง
ครับประเพณีลอยกระทงอย่างที่ทุกคนทราบแล้วนะครับว่าตรงกับวันเพ็ญเดือน สิบสอง หรือวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ของทุกปีนะครับ เป็นประเพณีที่สำคัญของคนไทยที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน แล้วทำไมต้องลอยกระทง ก็ขอเรียนพี่น้องประชาชน ทุกท่านว่าการลอยกระทงนี้ขึ้นอยู่กับประเพณีความเชื่อและบริบทของแต่ละท้องถิ่น ซึ่งแก่นแท้ของประเพณีเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ นะครับ การรู้ คุณค่าของน้ำที่ใช้ในการดำรงชีวิต อันมีต้นกำเนิดมาจากแม่น้ำลำคลอง ถือเป็นประเพณีที่สะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาและวิถีชีวิต และวัฒนธรรมไทยอันดีงามครับ
ประเพณีลอยกระทงได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สาขาแนวปฏิบัติทางสังคม พิธีกรรม ประเพณี และเทศกาล เพื่ออนุรักษ์ ฟื้นฟู คุ้มครอง และส่งเสริมมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ รวมทั้งเพื่อสืบสานสาระของการลอยกระทงที่สอดแทรกอยู่ในประเพณีลอยกระทง คือเรื่องของความกตัญญูรู้คุณ ตลอดจนคุณค่าของประเพณีลอยกระทงที่เอื้อประโยชน์ต่อครอบครัว ชุมชน สังคม และพระพุทธศาสนา ทำให้สมาชิกครอบครัวได้ทำกิจกรรมทางวัฒนธรรมร่วมกัน ช่วยเสริมสร้างความรัก ความสามัคคีของคนในชุมชน รวมทั้งก่อให้เกิดความเอื้ออาทรต่อสิ่งแวดล้อม และยังมีคุณค่าต่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และรักษาความเชื่ออันดีงามไว้
สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษขอเชิญชวนนะครับทุกท่านร่วมสืบสานคุณค่าประเพณีลอยกระทงให้คงอยู่คู่สังคมไทยด้วยการแต่งกายด้วยผ้าไทยผ้าพื้นเมืองตามอัตลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นและการใช้กระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมอีกทั้งร่วมส่งเสริมให้เกิดการพัฒนา ประเพณีลอยกระทงอันเป็นมรดกและภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจของประเทศต่อไปครับ